สวัสดีครับผม Light Striker วันนี้อยู่กับเกม Feed and Grow Fish นั่นเองเป็นเกมปลาใหญ่กินปลาเล็ก แล้วเราก็จะมาเล่นกันเลยนี่ Single Player แต่ก่อนเล่นศึกษาก่อน เฮ้ย Control ไหนกดอะไรเป็นอะไรมั่ง Y นี่ทำอะไรเนี่ย Invent Mouse ช่างมันเอา W W จะเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า S ก็จะถอยหลังเหรอ backward Sprint ก็จะเป็นการทำให้มันวิ่งเร็วขึ้นหรือเอ้ยอันนี้มันปลาเนี่ยต้องว่ายเร็วขึ้นสิแล้วก็จะมี eat จะเป็นการกินกดคลิกขวา กัดกดคลิกซ้ายอุ้ยมี ability เอ้ย active ability ด้วยกด E แล้วก็ ability 4 เดี๋ยว ability อะไรเนี่ยกดเมาส์3เมาส์3น่าจะเป็นปุ่มตรงกลางโอเคศึกษาปุ่มพอแล้ว เราก็จะมาเล่นกันเลยดีกว่า single player นี่มี3ด่านด้วยกัน choose world ว้าเลือกโลกเลย river แม่น้ำ swamp เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าบึงแหมโอ้ยขออภัยอันนี้ก็ ocean มหาสมุทรแต่เราก็ไปเล่นด่านแรกกันก่อนดีกว่า นี่ loading เอาตรงนี้เขาก็มีสอนบ้าโถเอ้ยเพิ่งซื้อมาสดๆนะครับ ก็เลยเฮ้ยนี่ปิรันเนะเขาคนไทยจะเรียกว่าปิรันย่าแต่ถ้าพูดให้ถูกมันจะเป็นปิรันเนะมันออกเสียงไอ้ตรง N H A ตรงเนี้ยเป็นปิรันเนะซึ่งออกเสียงโคตรยาก <laughs> บอกเลยบางคนก็ออกเสียงเป็นปิรันหะไปเลยรู้สึกอเมริกันน่าจะออกเป็นปิรันหะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ของอังกฤษเขาจะออกเสียงเป็นปิรันเนะแล้วมันมีปลาอะไรบ้างเนี่ยไปค์ตัวอะไรไม่รู้มันปลาไหลแล้วมีเสียเงินด้วยไม่มีตังค์มีปลาอะไรเป็นกระดูกเลยไงฟันแหลมโคตรน่ากลัว Catfish Catfish นี่ก็คือปลาแมวทุยไม่ใช่ปลาดุกมันคือปลาดุกนะครับปลาดุกทำไมตัวโคตรใหญ่เลยหนูบ้านนู้นตัวใหญ่ๆแต่ไม่มีตังค์เล่นอะไรสักตัวเพราะงั้นไปเล่นไปเล่นหนึ่งกันก่อนงอไหน respawn available จะพร้อมเราก็ต้องกด space bar ถ้าพร้อมกด ESC เพื่อดูเมนูใหม่ไปดูใหม่คิงอ๋อเป็นปลาดุกดิกเดี๋ยวนะโอ้ปลาอะไรเนี่ยปลาแซลมอนโอ้เป็นฝูงเลยเฮ้ยกดชิปสปีดงำว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นเพื่อนเราเหรอเฮ้ยกินด้วย โอ้เดี๋ยว ตัวอะไร ไปดีก่อน ไปตามน้ำอุ้ยโดนแดกไปแล้ว มันโดนแดกไปแล้วไปแล้วอุ้ยอยู่ไม่ได้ อะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวกดเมาส์อ๋อ
But first, let me take a selfie.
โอ้จุ๋มปะหน้าตา หน้าคนน่าเกลียด จมูกเหมือนหมู แล้วตรงนั้นมันอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ตัวใหญ่ไปไหนนะ ต้องงำงำงำกัดไม่โดนโอ้โหกากมาก <laughs> ผมนี่กากมากเฮ้ยโอ้โหปลาโตขึ้นเฮ้ยกัด กินอ่ะงำงำเฮ้ยได้แล้วตัว งำงำงำโอ้โหจอหมุน เฮ้ยกดคลิกขวากดคลิกขวาดูดเข้ามา โอ้โห ดูจุบจวบ กินง่ำอร่อยเฮ้ยมีปลาอะไรด้วยข้างล่างเฮ้ยโอ้โหอี ว้า เฮ้ยโอ้โหมันสะเทือนเอ้ยกัดเลยกัดแล้วก็อีงำเยอะเยอะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยที่มันของผม แย่งมาทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหโอ้ตัวเบลอเลย ไอ้ปลาไหล เฮ้ย งำหนักหน้าพอดีเลย งำงำงำกดเมาส์หลุดๆเอ้ยเอ้ยอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งมันของผม โอ้โหเพื่อน ไอ้คุณเพื่อน มาแย่งอะไรเรา ตัวใหญ่ตัวใหญ่กัด ไปกัดตัวใหญ่ก่อนนู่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 นไปลมตัวใหญ่ดิไปกินอะไรตัวเล็กเฮ้ยแจมด้วยแจมด้วยเพื่อนโอ้โหเฮ้ยขอกินหน่อยขอกินหน่อยเมื่อกี้แย่งของผมไป เยี่ยมอู้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปนะอุ้ย โอ้ ไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนเดี๋ยว danger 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 คืออะไร เดี๋ยว ไม่ไปเดี๋ยว danger danger แปลว่าอันตราย ปลาเต็มเลยปลาแซลมอนเราเป็นหมีเราเป็นหมีหมีหมีมันต้องตะปบไม่ใช่เหรอไม่ใช่ง่ำนี่อะค้างแหลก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  เฮ้ยพุ่งไปเลยแมงน้ำเฮ้ยอี งำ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  ลากลงกินนะ ตัวนี้ของเราเอ้ยจะ อ๋อ ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวงง โอ้ย เวียนหัวกับจอโอ้โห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  ปาร์ตี้เนื้อปลาแซลมอนอร่อยเหาะ ซาซิมิซาซิมิปลาแซลมอนโอ้ยแดกอีกแล้ว โอ้ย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 เอาเอาเอาเมาส์ เอาเอาค้างค้างค้าง เกิดอะไรขึ้น สงสัยรั่วไปหน่อย เฮ้ยโอ้โหปลาปลาปลาจับมันกินมันกินมันเลยเพื่อนจับมันจับมันกินมัน ไปไหนแล้ว อย่าไปทางนั้นสิ ไปทางนั้นเดี๋ยวเขามอง โอ้โหมีปลาตัวเล็กปลาตัวเล็กสปอน เกิดมา เหมือนยังกันนีโม่ งำงำจะมาช่วยเพื่อนแล้ว อาหารอร่อยของเรา อาหารอันโอชะแต่เดี๋ยวนะที่ปลาตัวนี้มันก็ไม่ใช่แซลมอนไม่ใช่เหรอ มันออกมาอุ้ยอย่าเห็นเพื่อนจะมันแย่งกินหน่อยเพื่อนกินนี่ มีเยอะจริงๆว่ายทวนกระแสน้ำ นี่ตัวเริ่มอ้วนแล้ว ปิรันเนอะเราเริ่มอ้วนแล้ว โอ้ยว่ายอย่างนี้เดี๋ยวลงก่อน ว่ายหนี ว่าไป นี่ก็ไล่กินอย่างเดียวเลยเพิ่งมาดูธรรมชาติโอ้มีหญ้าด้วย มุดซ่อนได้ไหม ทำอะไรได้ ไม่รู้แฮะเย้ยตกใจเพื่อน โถ ไม่มีเหยื่อแล้วอะ เรากินล้างเผ่าพันธุ์หมด แต่สมกับเป็นปิรันย่าจริงๆลุมกิน เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห เล่นแย่งกันกินซะขนาดนี้ เหลือไว้ให้บ้างก็ได้ ไปทางอื่นดีกว่าตรงนี้หมดอ่ะ โอ้ยว่ายกระแสนะทวนกระแสน้ำนี่ลำบากลำบาก ไหน ทางไหนต่อ โอ้ยอ๋อเพิ่งเห็นขวาล่างขวาล่างเป็นการใช้สปินคือเนี่ยกดชิปดูก็พุ่งไปแบบนี้ มันตัวอะไร ตัวเบลอเลย ถอยก่อน มันไปไหนแล้วฟะ ค่อยว่ายกระดึบกระดึบไป ว่ายตะแคงได้ไหมอีโดนน้ำตี ตกมาทางนี้ก่อน จะอีก ใช่ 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 โดนแตกเลย กันมันเพื่อน โอ้ยโอ้มันกิน จ้าเอ๋โอ้โดนเพื่อนโดนไล่โอ้โห แล้ว โอ้โห ต้องมาเริ่มเล่นใหม่ ใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ย มาดูติดตามชีวิตของปลาแซลมอนและปิรันย่าตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ มันก็เอาแล้วเมื่อกี้เห็นไล่กินอยู่แล้วก็ไปทางโน้นโอ้โถ จะทำเป็นรายงานสารคดีซะหน่อยมันก็ไม่ ให้ความร่วมมือเลยไอ้เพื่อนเวียนนะให้ง่ำ ซะหน่อยอยู่เงาอะไร ตัวอะไรวะ โอ้โหคุณพี่ รีบหลบทันกากไม่ได้แดกแล้ว ไหนแล้ววะ เดี๋ยว ผมไม่ทราบว่ามันเลยไปแล้ว ไม่อยู่แล้วโอ้โหมันตามมาติดติดมันตามมาติดติดมันตามติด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  โอ้ยเดี๋ยวดูข้างหลัง ยังตามมาอีกโอ้โหชีวิต ยิ่งเหมือนซอมบี้ไล่กัด ไอ้บ้า เลิกตามแล้ว โอ้ย ไหนตามอยู่ปะ ไม่ตามแล้วนะ บ้าเอ้ย อ้อ เหนื่อย ทำไมมันรันทดอย่างนี้เฮ้ยเพื่อนโอ้โหกินด้วยกินด้วยกินด้วยงำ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 เขียวอร่อย เลือดสาด เฮ้ยของเราทำไมแย่งทำไมเรา น่ากินด้วยกันหน่อยน่ะ ไม่กินด้วย จะมาแย่งเราทำไม ขอกินสักนิดนึงนะ เจอโจทย์กูว่ายกลับเลยไปไหนแล้วเฮ้ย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 ว่ายไม่ไปว่ายไม่ไปเดี๋ยวตาย เดี๋ยวนะยังอยู่นู่นปะ โอ๊ยโอ๊ยว่ายทวนกระแสนะฮึบฮึบไปสิไปสิเดี๋ยวมันตามมา โอ้ย มองหน้ามองหลัง โอ้ย ชักเริ่มเวียนหัว ไม่ค่อยถนัดกับเกมแบบนี้เท่าไหร่ เฮ้ยงั้มกินลากมากินตรงโขดหินเนี่ยงำงำแล้วทำไมมันต้องจอมันต้องหมุนไปหมุนมาไม่ของผมงำอร่อย เฮ้ยโอ้โหแซลมอนปาดหน้าอย่างนี้จะอยู่เลยอีกัดเบ้า ไปตัวนู้นก็ได้ตัวนู้นก็ได้ตัวนี้ก็ได้กินงำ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 คือเริ่มเล่นเป็นแล้วกัดกัดงำงำ บัตเทอร์สตี้ กระหายเลือดเราเป็นปลาปิรันย่ากระหายเลือดอุ้ยโอ้ ไปไหนไปไหนอีติดโขดหินเฮ้ยอะไรข้างหลังวะเดี๋ยวขอกินตัวนี้ก่อนจะรีบไป ไหนไหนไหนกี้มีอะไร ไม่มีอะไรนี่หว่า มันเห็นอะไรมันผ่านไปปึ๊บหนึ่ง ปิ๊งปิ๊ง เอ๊ะ เพราะว่าเห็นปลาอยู่ อุ้ยไล่งำแม่นรอบนี้ เกิดการเรียนรู้เกิดการเรียนรู้เฮ้ยงำอร่อย มันดูน้อยๆอ่ะปลา ไม่ค่อยมันเลย ว่ายดูที่ต่อไปนี่มันฝูงเราดีกว่า เฮ้ย โอ้โหยิ้ม ไม่ได้ เดี๋ยว สู้สู้เอ้ย อย่าอย่าอย่าโอ้ยไอ้ปลาไหลบ้า เฮ้ยชนะด้วยชนะด้วย งำงำโอ้โหก้อนเนื้อก้อนโตโอ้โหเร็วเร็วรีบ What the อร่อยจุงเบยขอบคุณที่เลี้ยง ไอ้บ้า ฉันไม่ได้เลี้ยงแกโว้ยแม่งกินอีกตัวแม่งมาเจมเฉยเลยดูหน้ามัน <laughs> มันเหมือนหัวเราะเรา โอ้ปลาดุกโคตรอ้วนเลย เอาเดี๋ยว มองธรรมชาติได้ด้วยโอ้โห เป็นธรรมชาติเลยอะ ผมก็มาเล่นปลาปิรันย่าแค่นี้แล้วกัน ปวดหัวแล้ว เล่นไปได้ไม่กี่นาทีเอง ถ้ามีเงินอยู่36แล้ว ถ้ามีเงินเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะมาลองซื้อปลาตัวอื่นเล่นนะครับ อันนี้มาลองเล่นปลาปิรันย่าชีวิตของปลาเล็ก มักจะโดนปลาใหญ่กินเสมอ มันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เกยตื้นอะไรตรงนี้ ไว้ที่อื่นนู่นไป กำลังหาก้อนเศษหญ้ากินอยู่เนี่ยแกเป็นปลาดุกไม่ใช่เหรอ ดูมัน อ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ Have a nice day สวัสดีครับ ดูมันยังติดอยู่เลย ไอ้ปลาโง่
Oh, please don't let me die, ready for your touch. No, don't give up on life. This is the